เรานะครับก็และคณะผู้นำเป็นห่วงเป็นใยนะครับแม่ฝ่ายวิญญาณของเราแล้วก็พี่แผนมันมีช่องว่างช่องโหว่นิดหน่อยคือก็ได้พูดคุยกันแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้แม่สวยจะขึ้นไปอยู่ที่บนป่าเด็งด้วยเมื่อวานพระเจ้าให้ภาพเหมือนเป็นกำแพงในเอเสเคียลที่ พระคำได้พูดถึงกำแพง แล้วกำแพงนั้นมันมีช่องโหว่พระเจ้าก็มองหาคนสักคนหนึ่งที่จะไปยืนอุดช่องโหว่ตรงนั้นคือถ้าในภาพฝ่ายวิญญาณคือคนที่ไปที่ลุกขึ้นมาและอธิษฐานอุดช่องโหว่นั้นเรื่องราวของเราฝ่ายกายภาพก็คือ แม่สวยที่จะเป็นผู้ไปอุดช่องโหว่นั้น แม่สวยคืออุปกรณ์นะครับที่พระเจ้าจะใช้เพราะนั้นก็เลยเป็นภาพทั้งฝ่ายวิญญาณและฝ่ายกายภาพภาพฝ่ายวิญญาณก็คือแม่สวยลุกขึ้นมาเพื่ออธิษฐานเผื่อ ทั้งหลายแหล่แต่ถ้าในภาพฝ่ายกายภาพก็คือแม่สวยก็จะเป็นคนที่ ไปช่วยเสริมบนป่าเด็งเพื่ออุดช่องโหว่นะมารนะครับหรือคนที่ไม่ได้เติบโตมักจะใช้ช่องว่างช่องโหว่แบบนี้ในการคุ้ยเขี่ยแคะขอบคุณพระเจ้านะครับก็ประกาศชัดเจนว่าเดี๋ยววันนี้นะครับจากวันนี้ไปในระหว่างที่ยังไม่มี คนอื่นที่จะมาร่วมรับใช้ที่บนป่าเด็งแล้วก็มีความเห็นและเข้าความเข้าใจตรงกันก็ให้แม่สวยขึ้นไปอยู่ข้างบนคือเราไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ไว้ใจแม่แดงหรือพี่แผนนะแต่เราไม่ไว้ใจคนอื่นไม่ไว้ใจความคิดคนอื่นแล้วก็ไม่ไว้ใจศัตรูหรือว่ามารซาตานที่จะอาศัยช่องโหว่ตรงนี้เข้ามาทำลายพวกเรา แต่ที่แน่ๆคือ ให้แม่สวยไปอุดช่องโหว่ตรงนั้น เพื่อเป็นความมั่นใจของเราสมาชิกเวลาคนอื่นที่เขามาพูดอะไรแบบนี้เราจะได้สวนเขาได้อย่างชัดเจนว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเขาไม่ได้อยู่กันสองคนนะแม่สวยด้วยเดี๋ยวอนาคตก็จะมีคนนู้นคนนี้อีกเยอะแยะก็ฝาก คลิปนี้นะครับแล้วก็พี่น้องทุกคนที่ได้ยินได้ฟังสื่อสารและทำความเข้าใจให้ตรงกันด้วยเราไม่ได้เอาใจสมาชิก แต่เราสนใจว่าพระเจ้าจะคิดยังไงกับเรานั้นถ้าบางทีถ้าเป็นเรื่องอื่นที่มันที่คริสตจักรหรือผู้นำไม่ได้ผิดหรือออกนอกลู่นอกทางสมาชิกจะมาเรียกร้องให้เป็นไปตามใจต้องการตัวเองทั้งที่มันไม่ถูกอ่ะไม่ถูกตามพระคัมภีร์ในกรณีนั้นเราไม่เอาใจเราไม่ตามใจนะเข้าใจตรงกันนะครับเพราะเรามีความชัดเจนบนพื้นฐานของพระคำของพระเจ้า